ลองถามตัวเองเงียบๆตอนนี้ดูสิครับ ทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยพลังของความคิดแบบไหน คุณกำลังเดินไปข้างหน้า หรือกำลังเดินวนอยู่ในวงกลมเดิมๆ ที่แม้แต่ตัวคุณเองก็เบื่อ แต่ก็ยังไม่รู้จะก้าวออกมายังไง สิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการใช้ความคิดเดิมไปเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ เหมือนกับเรายกกุญแจดอกเก่า ไปพยายามไขประตูบานใหม่ แล้วก็บ่นว่าทำไมมันไม่เคยเปิดสักที ชีวิตหลายคนติดอยู่ที่ตรงนี้ครับ ติดเพราะความเคยชิน ติดเพราะความกลัว ติดเพราะเชื่อว่าตัวเองก็เป็นแค่นี้ จนสุดท้ายชีวิตเหมือนถูกสั่งให้เล่นซ้ำ ฉายซ้ำ เหมือนแผ่นเสียงที่เข็มสะดุดอยู่ที่ร่องเดิม ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ สตีฟ จ็อบส์เคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาเองเป็นคนก่อตั้ง คิดดูสิครับ มันเหมือนฝันร้ายที่สุดของใครหลายคนเลยนะ แต่แทนที่จะจมอยู่กับความคิดเดิมๆอย่าง ฉันล้มเหลว หรือฉันไม่คู่ควร เขากลับเลือกเปลี่ยนมุมมอง ใช้ช่วงเวลานั้นสร้าง Pixar และ Next ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นรากฐานให้ Apple กลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม นี่คือตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมให้ความคิดเดิมมาล่ามโซ่ชีวิตไว้ ถามกลับมาที่ตัวเรา เวลาคุณล้มเหลว คุณคิดอะไรกับตัวเองเป็นอย่างแรก คุณโทษโชคชะตา โทษคนอื่น หรือคุณกล้าที่จะถามว่า ฉันกำลังใช้วิธีคิดแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่า เพราะบ่อยครั้งความล้มเหลวไม่ใช่เพราะเราขาดความสามารถ แต่เพราะเราเอาวิธีคิดเก่ามาใช้กับความท้าทายใหม่ แล้วเราก็หวังว่าผลลัพธ์จะเปลี่ยน แต่จริงๆ แล้วผลลัพธ์มันก็ซ้ำอยู่ดี ผมเชื่อว่าทุกคนมีช่วงเวลาที่อยากเปลี่ยนชีวิต บางคนอยากมีรายได้มากขึ้น บางคนอยากมีสุขภาพดีขึ้น บางคนอยากหลุดจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายใจ แต่คุณรู้ไหมครับว่าทำไมหลายครั้งมันไม่สำเร็จ เพราะแม้แต่เป้าหมายจะใหม่ แต่ความคิดที่ใช้ยังเก่าเหมือนเดิม เหมือนคนที่อยากลดน้ำหนัก แต่ยังคิดว่าฉันไม่มีวินัย เหมือนคนที่อยากเริ่มธุรกิจ แต่ยังคิดว่าฉันไม่เก่งพอ เหมือนคนที่อยากมีความรักที่ดี แต่ยังคิดว่าฉันคงไม่มีใครเอา คำถามคือ แล้วชีวิตจะไปข้างหน้าได้ยังไง ถ้าในหัวเรายังฉายซ้ำเทปเก่า เนลสันแมนเดลลาเคยพูดว่า ฉันไม่เคยแพ้ ฉันชนะ หรือไม่ก็เรียนรู้ นี่คือทัศนคติของคนที่เคยถูกจองจำยาวนาน สิบเจ็ด ปี แต่กลับออกมาเป็นผู้นำประเทศ ลองคิดสิครับ ถ้าแมนเดลายึดติดกับความคิดเดิมๆอย่าง ชีวิตฉันถูกทำลายแล้ว โลกคงไม่เคยได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อย่างการล้มเลิกระบบการแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาใต้ มันเตือนเราว่าสิ่งเดียวที่เปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นพลัง คือวิธีคิดใหม่ ไม่ใช่การรอให้โลกเปลี่ยน แต่คือการเปลี่ยนมุมมองของเราเองก่อน คุณอาจถามว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความคิดเดิมกำลังพาชีวิตวนซ้ำ มันง่ายมากครับ ลองสังเกตดูว่า คุณกำลังบ่นเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่หรือเปล่า คุณกำลังเผชิญปัญหาแบบเดิมๆซ้ำๆ โดยไม่มีคำตอบใหม่หรือเปล่า คุณกำลังใช้คำพูดแบบเดิมกับตัวเอง เช่น ฉันทำไม่ได้ หรือฉันก็เป็นแบบนี้แหละ หรือเปล่า ถ้าใช่ นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังติดกับความคิดเดิมอยู่ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงไอน์สไตน์ที่พูดไว้อย่างคมคายว่า ปัญหาที่ถูกสร้างขึ้นจากระดับความคิดหนึ่ง จะไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยระดับความคิดเดียวกัน แปลว่า ถ้าคุณอยากแก้ปัญหาที่ใหญ่ขึ้น คุณต้องยกระดับความคิดขึ้นไปด้วย ไม่อย่างนั้นมันก็เหมือนคุณใช้บันไดไม้สั้นๆ ไปพยายามปีนกำแพงสูง ไม่หวั่นข้ามได้ ผมอยากให้คุณลองหยุดคิดสักนิดนะครับ ในชีวิตของคุณตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่คุณกำลังเผชิญซ้ำๆ บางทีอาจไม่ใช่เพราะคุณไร้ความสามารถ แต่อาจเพราะคุณยังไม่กล้าเปลี่ยนวิธีคิด คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเสมอไป แต่พวกเขากล้าสงสัยความคิดเดิมของตัวเอง พวกเขากล้าถามว่ามันมีวิธีอื่นไหม และคำถามเล็กๆ แบบนี้แหละครับ ที่เปลี่ยนทั้งชีวิต เหมือนเจฟเบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon แรก ๆ เขาก็เป็นเพียงคนทำงานประจำใน Wall Street แต่เขากล้าถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ลองทำสิ่งนี้ ฉันจะเสียดายไหมตอนอายุ แปดสิบ คำถามนี้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเขาจากพนักงานเงินเดือน กลายเป็นผู้สร้างอาณาจักรอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลก เห็นไหมครับ มันไม่ใช่ความคิดซับซ้อนอะไรเลย แค่กล้าตั้งคำถามใหม่ๆ กับตัวเอง แล้วไม่ยอมให้ความคิดเดิมขังชีวิตไว้
บางที ความคิดเดิมที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่แค่ความคิดลบ แต่คือความคิดที่เรารู้สึกว่า มันก็โอเคอยู่แล้ว เพราะคำว่าโอเค บางทีก็เป็นศัตรูของคำว่าดีที่สุด มันทำให้เราพอใจแค่การอยู่รอด โดยไม่เคยกล้าไปไกลกว่านั้น คนมากมายติดอยู่ตรงนี้ครับ ติดอยู่ใน comfort zone เหมือนกับคนที่ทำงานประจำแล้วคิดว่า อย่างน้อยก็มั่นคง แต่ลึกๆในใจก็รู้ว่า ตัวเองมีศักยภาพมากกว่านี้ แต่เพราะความคิดเดิม คอยบอกว่า อย่าเสี่ยงเลย เดี๋ยวพลาด สุดท้าย ชีวิตก็อยู่กับความมั่นคงที่จริง ๆ แล้วไม่มั่นคงเลย เพราะเราไม่ได้โต เราแค่ยืนอยู่ที่เดิม ลองมองไอดอลระดับโลกอย่างโคบีไรอัน เขาไม่เคยพอใจกับชัยชนะที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ได้แชมป์เขากลับซ้อมหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะในหัวเขามีความคิดใหม่เสมอว่า ถ้าฉันหยุดแค่ตรงนี้ มันก็เท่ากับฉันกำลังถอยหลัง นี่คือความต่างของคนที่ไม่ปล่อยให้ความคิดเดิม ครอบงำชีวิต แล้วเราล่ะครับ เราจะยอมให้ความคิดแบบ ก็แค่นี้แหละชีวิตฉัน เป็นตัวกำหนดอนาคตไปอีกกี่ปี ผมอยากชวนคุณลองนึกภาพ ถ้าคุณใช้ความคิดใหม่ๆ กับเรื่องที่คุณกำลังติดขัดอยู่ตอนนี้ มันอาจไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่เสมอไป บางที มันอาจเป็นเพียงการถามคำถามเล็กๆ อย่าง มีอีกวิธีที่ฉันยังไม่เคยลองไหม หรือ ถ้าไม่กลัวความผิดพลาด ฉันจะทำอะไร หรือ ฉันอยากเป็นใครในอีกห้าทีข้างหน้า เพราะทุกความเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากการถามคำถามที่ต่างออกไป ดูอย่างโทมัส เอดิสัน เขาลองผิดลองถูกกับการสร้างหลอดไฟกว่าพันครั้ง ถ้าเขายึดติดกับความคิดเดิมว่า ล้มเหลวอีกแล้ว โลกนี้อาจไม่เคยมีแสงไฟในแบบที่เรารู้จัก แต่เขาเลือกตีความใหม่ว่า ฉันแค่เจอวิธีที่ไม่ work อีกหนึ่งวิธี ความคิดแบบนี้แหละครับ ที่พาชีวิตก้าวไปสู่สิ่งใหม่ ในทางจิตวิทยา มีทฤษฎีที่น่าสนใจมาก เรียกว่า growth mindset หรือวิธีคิดแบบเติบโต มันต่างจาก fixed mindset หรือวิธีคิดแบบตายตัว ตรงที่คนแบบ fixed mindset เชื่อว่าความสามารถถูกกำหนดมาแล้ว ถ้าเก่งก็เก่งไปเลย ถ้าไม่เก่งก็แก้ไม่ได้ แต่ growth mindset เชื่อว่าทุกอย่างฝึกได้ ทุกอย่างพัฒนาได้ ดังนั้น เวลาเจออุปสรรค เขาจะมองว่ามันคือสนามซ้อม ไม่ใช่กำแพง คารอล เดเวก นักจิตวิทยาที่เสนอแนวคิดนี้ ยกตัวอย่างว่า นักเรียนที่เชื่อใน growth mindset จะมีแนวโน้มเรียนเก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาไม่กลัวความผิดพลาด แต่คนที่มี fixed mindset มักหยุดอยู่ที่เดิม เพราะไม่กล้าทดลองสิ่งใหม่ แล้วคุณล่ะครับ เวลาคุณเจอความท้าทาย คุณคิดกับตัวเองว่า ฉันไม่เก่งพอ หรือคุณกล้าที่จะบอกว่า ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันกำลังเรียนรู้ หลายครั้งความคิดเดิมของเราไม่ได้มาจากตัวเราเองด้วยซ้ำ แต่มาจากเสียงรอบข้างที่สั่งสมจนกลายเป็นความเชื่อ เช่นตอนเด็กมีคนบอกว่าไทยพูดไม่เก่งหรอก เราก็เก็บมันมาเชื่อและโตมาเป็นคนที่ไม่กล้าพูดต่อหน้าคน ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันเป็นเพียงประโยคสั้น ๆ ที่ใครสักคนพูดออกมา ไม่ใช่ข้อเท็จจริงตลอดชีวิตของเรา วอร์เรน บัฟเฟตต์ตอนเด็กก็เป็นคนพูดไม่เก่งครับ แต่เขาไม่ปล่อยให้ความคิดเดิมนั้นหยุดเขา เขาไปเรียนคอร์สการพูดต่อหน้าชุมชนจนมั่นใจ และวันนี้เขากลายเป็นนักลงทุนระดับโลก ที่พูดเพียงไม่กี่ประโยค ก็ทำให้ทั้งตลาดหุ้นขยับได้ นี่คือหลักฐานว่าความคิดใหม่ สามารถเปลี่ยนอนาคตได้จริง แล้วเราล่ะครับ เราจะยอมให้ความคิดแบบ ก็แค่นี้แหละชีวิตฉัน เป็นตัวกำหนดอนาคตไปอีกกี่ปี ผมอยากชวนคุณลองนึกภาพ ถ้าคุณใช้ความคิดใหม่ๆ กับเรื่องที่คุณกำลังติดขัดอยู่ตอนนี้ มันอาจไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่เสมอไป บางทีมันอาจเป็นเพียงการถามคำถามเล็กๆ อย่าง มีอีกวิธีที่ฉันยังไม่เคยลองไหม หรือถ้าไม่กลัวความผิดพลาด ฉันจะทำอะไร หรือฉันอยากเป็นใครในอีก ห้า ปีข้างหน้า เพราะทุกความเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากการถามคำถามที่ต่างออกไป ในทางจิตวิทยา มีทฤษฎีที่น่าสนใจมาก เรียกว่า growth mindset หรือวิธีคิดแบบเติบโต มันต่างจาก fixed mindset หรือวิธีคิดแบบตายตัว ตรงที่คนแบบ fixed mindset เชื่อว่าความสามารถถูกกำหนดมาแล้ว ถ้าเก่งก็เก่งไปเลย ถ้าไม่เก่งก็แก้ไม่ได้ แต่ growth mindset เชื่อว่าทุกอย่างฝึกได้ ทุกอย่างพัฒนาได้ ดังนั้น เวลาเจออุปสรรค เขาจะมองว่ามันคือสนามซ้อม ไม่ใช่กำแพง คาร์ล ดเวก นักจิตวิทยาที่เสนอแนวคิดนี้ ยกตัวอย่างว่า นักเรียนที่เชื่อใน growth mindset จะมีแนวโน้มเรียนเก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาไม่กลัวความผิดพลาด แต่คนที่มี fixed mindset มักหยุดอยู่ที่เดิม เพราะไม่กล้าทดลองสิ่งใหม่ แล้วคุณล่ะครับ เวลาคุณเจอความท้าทาย คุณคิดกับตัวเองว่า ฉันไม่เก่งพอ หรือคุณกล้าที่จะบอกว่า ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันกำลังเรียนรู้ หลายครั้งความคิดเดิมของเราไม่ได้มาจากตัวเราเองด้วยซ้ำ แต่มาจากเสียงรอบข้างที่สั่งสมจนกลายเป็นความเชื่อ เช่นตอนเด็กมีคนบอกว่า เธอพูดไม่เก่งหรอก เราก็เก็บมันมาเชื่อและโตมาเป็นคนที่ไม่กล้าพูดต่อหน้าคน ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันเป็นเพียงประโยคสั้น ๆ ที่ใครสักคนพูดออกมา ไม่ใช่ข้อเท็จจริงตลอดชีวิตของเรา วอร์เรน บัฟเฟตต์ตอนเด็กก็เป็นคนพูดไม่เก่งครับ แต่เขาไม่ปล่อยให้ความคิดเดิมนั้นหยุดเขา เขาไปเรียนคอร์สการพูดต่อหน้าชุมชนจนมั่นใจ และวันนี้เขากลายเป็นนักลงทุนระดับโลก ที่พูดเพียงไม่กี่ประโยค ก็ทำให้ทั้งตลาดหุ้นขยับได้ นี่คือหลักฐานว่าความคิดใหม่ สามารถเปลี่ยนอนาคตได้จริง แล้วเราล่ะครับ เราจะยอมให้ความคิดแบบ ก็แค่นี้แหละชีวิตฉัน เป็นตัวกำหนดอนาคตไปอีกกี่ปี อย่างแรกเลยครับ เริ่มเฝ้าสังเกตความคิดของตัวเอง หลายครั้งเราไม่ได้สังเกตเลยว่าคำพูดในหัวเราซ้ำไปซ้ำมาแค่ไหน ลองจดบันทึกหรือสังเกตว่าวันนี้คุณพูดอะไรกับตัวเองบ่อยที่สุด ถ้าส่วนใหญ่เป็นคำพูดลบเช่น ฉันทำไม่ได้ คุณก็จะเห็นชัดเลยว่าทำไมผลลัพธ์ชีวิตมันยังซ้ำ อย่างที่สอง กล้าทำสิ่งที่แตกต่างเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตทันที แต่เริ่มจากการเปลี่ยนกิจวัตรเล็ก ๆ ที่คุณคุ้นเคย เช่นถ้าปกติคุณกลับบ้านแล้วเปิดทีวี ลองเปลี่ยนมาอ่านหนังสือสัก สิบห้า นาที หรือถ้าคุณชอบคบแต่เพื่อนกลุ่มเดิม ลองไปเจอคนใหม่ ๆ ที่มีวิธีคิดแตกต่าง เพราะทุกสิ่งเล็กที่แตกต่าง จะค่อยๆ เปิดพื้นที่ใหม่ให้ชีวิต อย่างที่ สาม หาต้นแบบใหม่ การเห็นคนที่เคยอยู่ในจุดเดียวกับเรา แล้วเขาก้าวพ้นไปได้ มันคือพลังที่มหาศาลมากครับ เหมือนแจ็คหม่าที่เคยถูกปฏิเสธงานนับครั้ง เคยสอบตก เคยถูกหัวเราะ แต่เขาไม่ปล่อยให้ความคิดเดิมแบบ ฉันไม่เก่ง มาทำร้ายเขา เขาเลือกสร้างอาลีบาบาจนกลายเป็นหนึ่งในบริษัทใหญ่ที่สุดในโลก ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อ ลองถามตัวเองว่า มีใครเคยเจอสถานการณ์หนักกว่านี้ แต่เขายังเปลี่ยนชีวิตได้ไหม และคุณจะเห็นว่าความคิดใหม่ๆ เริ่มงอกขึ้นมา อย่างที่ สี่ ยอมรับว่าเราจะล้มเหลว อีกแน่ ๆ ครับ ใช่ครับผมพูดถูกแล้ว ล้มเหลวอีกแน่ ๆ แต่การล้มเหลวครั้งต่อไปจะไม่ซ้ำกับครั้งเก่า ถ้าเรากล้าใช้วิธีคิดใหม่ มันจะกลายเป็นการเรียนรู้ ไม่ใช่การแพ้ ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณมีชีวิตที่ไม่เคยล้มเหลวเลย นั่นแปลว่าคุณไม่เคยทำอะไรใหม่เลยเช่นกัน และสุดท้าย ให้อภัยตัวเองจากความคิดเดิม เพราะเราไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้จริง ถ้าเรายังโกรธตัวเองในอดีต ลองบอกกับตัวเองว่า ใช่ ฉันเคยติดอยู่กับความคิดเก่า แต่ตอนนี้ฉันเลือกที่จะเปลี่ยนแล้ว เหมือนเนื้อเพลงของวงโคเพลที่ร้องว่า if you never try you never know ถ้าไม่เคยลองคุณก็จะไม่มีวันรู้ ถ้าไม่ปล่อยความคิดเก่า คุณก็จะไม่มีวันเห็นว่าชีวิตคุณไปได้ไกลแค่ไหน ชีวิตที่ซ้ำซากไม่ได้เกิดเพราะโชคชะตา แต่มันเกิดเพราะเราใช้ความคิดเดิมๆมาซ้ำเติมตัวเองทุกวัน แต่ข่าวดีคือ วันนี้คุณมีสิทธิ์เลือกใหม่ คุณเลือกที่จะไม่เดินซ้ำทางเก่าได้ทุกเมื่อ คุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ทันที แต่คุณสามารถเปลี่ยนความคิดในหัวคุณได้ตั้งแต่วินาทีนี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ ปิดท้ายกระทมใจ อย่าให้ความคิดเดิมมาขังชีวิตคุณ อย่าให้คำพูดเก่าๆ ที่เคยได้ยินมาล่ามโซ่ความเป็นไปได้ของอนาคต อย่าให้ความล้มเหลวครั้งก่อนมากำหนดคุณค่าในวันนี้ เพราะคุณไม่ใช่ความคิดเก่าๆเหล่านั้น คุณคือคนใหม่เสมอ ตราบใดที่คุณกล้าเลือกความคิดใหม่ ลองถามตัวเองอีกครั้งนะครับ วันนี้ฉันกำลังใช้ความคิดแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่า และถ้าคำตอบคือใช่ คุณก็รู้แล้วว่าถึงเวลาเปลี่ยน